สวัสดีครับ FC ทุกท่านครับ สำหรับค่ำคืนนี้ก็เป็นคืนของวันพระนะครับ ขึ้น 8 ค่ำเดือน 10 นะครับ เอากะค่ำคืนนี้ก็จะได้สวดมนต์ไหว้พระกันในรอบดึกๆนะครับ เพราะว่าช่วงกลางแต่ยังบ่ทันได้ดึกนั่น มีเสียงรบกวนหลายนะครับเนาะ จากนั้นแล้วจึงเพิ่งจะได้ไหว้พระสวดมนต์กันนะครับ ซึ่งสำหรับคืนวันพระนี้นะครับ แอดก็จะสวดมนต์ไหว้พระพร้อมจุดธูปเสี่ยงทายไปพร้อมกันนะครับ ก็คือจะขอจุดธูปเสี่ยงทายเอาตัวเลขฝาก FC ไปด้วยนะครับ เป็นเลขธูปเสี่ยงทายนะครับเนาะ ของงวดประจำวันที่ 16 กันยายน 64 นี่นะครับ สาธุเด้อ คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย คุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ก็ดี คุณบารมีศีลคุณบารมีธรรมต่างๆก็ดีนะครับ พระภูมิเจ้าที่ พระแม่ธรณีพระแม่คงคาก็ดี ลูกเต้าลูกหลานจะขอจุดธูปเสี่ยงทายนี่เพื่อฝาก FC นะครับ เพราะว่าถ้าถูกถ้าได้ก็พอได้ไปเฮ็ดบุญศีลกินทาน พอได้ใส่ได้สอยนะครับเนาะ ซึ่งเลขธูปเสี่ยงทายนี่จะเป็นธูปเสี่ยงทายเพื่อว่าจะเอาไปสร้างองค์พระสังกัจจายน์ต่อยอดนะครับ เพราะว่ายังบ่ทันได้มีทุนสร้างองค์พระสังกัจจายน์นะครับ จั่งใดก็ขอให้เป็นตัวเลขที่มีโชคมีลาภของสามตัวท้ายของรางวัลที่ 1 งวดประจำวันที่ 16 กันยายนนี้ 64 นี้ด้วยเถิด หรือว่าจะเป็นสองตัวท้ายรางวัลเลขท้ายสำหรับงวดประจำวันที่ 16 กันยายน 64 นี้ด้วยเถิด สาธุเด้อปู่ย่าเอ้ย จั่งใดก็ได้ เขียนใส่เลขธูปนี่ให้ผู้ข้าลูกเต้าลูกหลานได้ไปฝาก FC แล้วก็ให้เป็นตัวที่ถูกตัวที่มีรางวัล ก็คือสามตัวท้ายของรางวัลที่ 1 หรือว่าถ้าบ่ได้แท้ๆก็ให้เป็นสองตัวท้าย เลขท้ายสองตัวนะครับ ของงวดประจำวันที่ 16 กันยายน 64 นี่เด้อผู้ข้า วันนี้ก็จะได้จุดธูปเสี่ยงทายไปแล้วก็มาสวดมนต์ไหว้พระกันนะครับ สำหรับในค่ำคืนนี้ก็ดึกนะครับเด้อ เพราะว่าช่วงแต่หัวค่ำจะมีเสียงรบกวนนะครับ ก็เลยบ่ได้สวดแต่หัวค่ำนะครับ ก็เลยเป็นกลางดึกนะครับ ฉะนั้นแล้วก็คือเป็นการสวดมนต์ไหว้พระกลางดึก และก็ขอโชคขอลาภไปพร้อมๆกันนะครับ เอาวันนี้ก็มาไหว้พระสวดมนต์นำกันได้ครับเด้อ FC ครับ
จากกิเลส
สัมมาสัมพุทโธ
เป็น
ผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง วิชาจารณะสัมปันโน
เป็น
ผู้ถึงพร้อมด้วยวิชาและจารณะ สุขโต เป็นผู้ไปแล้วด้วยดี โลกวิทูเป็นผู้รู้โลกอย่างแจ่มแจ้ง อนุตตรโปุริสธรรมสารถิ
เป็นผู้
สามารถฝึกบุรุษที่สมควรฝึกได้อย่างไม่มีใครยิ่งกว่า
สั
สัมทาเทวมนุสสานัง
เป็นครู
ผู้สอนของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย พุทโธเป็นผู้รู้โลก ผู้เบิกบานด้วยธรรมภะคะวาทีเป็น
ผู้มี
ความจำเริญจำแนกธรรมสั่งสอนสัตว์ ดังนี้
นัตถิเม
เมสารนังอัญญัง พุทโธเมสารนังวรัง สารณะอื่นของข้าพระเจ้าไม่มี พระพุทธเจ้าเป็นสารณะอันประเสริฐของข้าพเจ้า
เอ
อิเตนะสัจ
จ
วัชเชนะ
วัฏ
ยังสัตถุสาสเน
ด้วยการ
ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา
พุทธังเม
วันทมาเนนะ
ยัง
ยังปุญญังปัสสุตังอิทา
ข้าพ
พระเจ้าผู้ไหวอยู่ซึ่งพระพุทธเจ้า ได้ขนขวายบุญใดในบัดนี้ สัพเพปิอันตรายาเม มาเหสุงตัจฉเตชะสา
อันตราย
ภัยทั้งปวงอย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ด้วยเดชแห่งบุญนั้น กายเยนะวาจายาวาเจตสาวา ด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดี
พุทเท
กุกัมมังปะกตังมายายัง หน้าที่เตียนอันใดที่ข้าพเจ้ากระทำแล้วในพระธรรมเจ้า
พุทโธ
โทปฏิกันหาตุอาจายันตัง
ขอพระพุทธ
พุทธเจ้าจงงดซึ่งโทษล่วงเกินอันนั้น
การันตเรสังวริตุงวพุทเท เพื่อการ
สำรวมระวังในพระพุทธเจ้าในการต่อไป
อันธรรมยังธัมมานุสตินยังกโรมะเส สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม พระธรรมเป็นสิ่งที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ได้ตรัสไว้ดีแล้ว สันทิฏฐิโก เป็นสิ่งที่ผู้ศึกษาและปฏิบัติ
พึงเห็นได้ด้วยตนเอง
อากาลิโก เป็นสิ่งที่ปฏิบัติได้และให้
ผลได้ไม่จำกัดกาล
เอหิปัส
ปัสสิโก
เป็นสิ่งที่ควรกล่าวกับ
ผู้อื่นว่า
ท่านจง
มาดูเถิด
โอปนา
ยิโก
เป็นสิ่งที่ควรน้อม
เข้ามาใส่ตัว
ปัจจ
ตังเวทิตาโพวินยูหิติ
เป็นสิ่งที่ผู้รู้
ก็รู้ได้เฉพาะตน ดังนี้
นาทิ
เมสารนังอัญญังธัมโมเมสารนังวรัง สารณะอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระธรรมเป็นสารณะอันประเสริฐของข้าพเจ้า เตนะสัจวัชเชนะ เตยังสัตถุสาสเน
ด้วยการ
การกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา เนวันทมาเนนะ ปุญญังปสุตังอิทา ข้าพเจ้าผู้ไหว้อยู่ซึ่งพระธรรม ได้ขวนขวายบุญใดในบัดนี้ สัพเพปิอันตรายาเม มเหสุงตัจฉเตชะสา อันตรายทั้งปวงอย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ด้วยเดชแห่งบุญนั้น เยนวาจายวเจตัสสวา ด้วยการก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดี กุกัมมังปะกตังมายายัง หน้าที่เตียนอันใดที่ข้าพเจ้ากระทำแล้วในพระธรรม ปฏิคันหาตุอัจจยันตัง พระธรรมจงงดซึ่งโทษล่วงเกินอันนั้น อันตะเรสังวาริตุงวะธัมเม เพื่อการสำรวมระวังในพระธรรมในกาลต่อไป
หันธรรมยังสังฆานุสตินยังกโรมะเส สุ
ปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ปฏิบัติดีแล้ว อุโชปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติลงแล้ว ญายะปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติเพื่อรู้ธรรมเป็นเครื่องออกจากทุกข์แล้ว
สา
มิจิปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ
สงฆ์สาวกของพระ
ผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติควรแล้ว ยะทิทาง ได้แก่บุคคลเหล่านี้คือ จัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคคลา
คู่
แห่งบุรุษสี่คู่ นับเรียงตัวบุรุษได้แปดบุรุษ
เอ
สัพพะคะวะโตสาวกสังโฆ นั่นแหละสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า เนโย เป็นสมควรแก่สักการะที่เขานำมาบูชา หุเนโย เป็นสมควรแก่สักการะที่เขาจัดไว้ต้อนรับ ทักขิเนโย เป็นผู้ควรรับทักษิณาทาน ชรีกรณีโย เป็นผู้ที่บุคคลทั่วไปควรทำอัญชลี ตารังปุญญาเขตังโลกัสสาติ เป็นเนื้อนาบุญของโลก ไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่า ดังนี้ เมสารนังอัญญัง สังโฆเมสารนังวรัง สารณะอื่นของข้าพระเจ้าไม่มี พระสงฆ์เป็นสารณะอันประเสริฐของข้าพระเจ้า เอเตนะสัจวัชเชนะ วัฏเทยังสัตถุสาสเน ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพระเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา
สังฆัง
เมวันทามาเนนะ ยังปุญญังปัสสุตังอิทา
ข้า
พระเจ้าผู้ไหว้อยู่ซึ่งพระสงฆ์ ได้ขวนขวายบุญใดในบัดนี้ สัพเพปิอันตรายาเม มาเหสุงตัจจเตชะสา
อันต
รายทั้งปวงอย่าได้มีแก่ข้าพระเจ้า ด้วยเดชแห่งบุญนั้น
กาย
เยนะวาจายวาเจตสวา ด้วยการก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดี
สัง
สังเคกุกัมมังปะกตังมายายัง กรรมหน้าที่เตียนอันใดที่ข้าพเจ้ากระทำแล้วในพระสงฆ์
สัง
สังโฆปฏิคันหาตุอัจจยันตัง
ขอพ
พระสงฆ์จงงดซึ่งโทษล่วงเกินอันนั้น
การัน
ตาเรสังวริตุงวสังเค เพื่อการรวมระวังในพระสงฆ์ในการต่อไป นี่เด้อครับเด้อ FC ทุกท่านครับ สำหรับเลขธูปที่แอดจุดเสี่ยง เพื่อฝาก FC ในคืนวันพระนะครับ ในคืนวันพระ 8 ค่ำนะครับ ของงวดประจำวันที่ 16 กันยายน 64 นี่ครับ ก็คือ 890 นะครับ 890 นะครับ แต่ว่าศูนย์เป็นแปลกๆนะครับ ศูนย์คล้ายๆ 4 นะครับ แต่ว่าก็เป็นศูนย์แล้วครับ 890 เอาสำหรับท่านใดที่มักที่ชอบก็หยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่ 16 กันยายน 64 นี่ไว้เด้อครับเด้อ 890 นะครับ นี่เด้อครับเด้อ ตัวเลขแนวทาง เลขธูปเสี่ยงคืนวันพระนะครับ สำหรับงวดประจำวันที่ 16 กันยายน 64 นี่ครับ 890 นะครับ จุดโดยผมอาจารย์ทองใสนะครับ แอดทองใสนะครับ ทองใสพารวยนะครับ อ้าว จั่งใดคันท่านมีโชคมีลาภอยากร่วมเฮ็ดร่วมสร้างองค์พระสังกัจจายน์อยู่ที่วัดป่าโศกน้อยนำ แอดกะขอเรียนเชิญเลยครับเด้อ โทรมาที่เบอร์ 0807584729 นะครับ นี่แหละครับ สำหรับตัวเลขธูปนะครับ ซึ่งเลขธูปจะแตกลงมาเป็นคนละครึ่งเลยนะครับ นี่ครึ่งหนึ่งยังยืนอยู่นะครับ แตกลงมายังบ่คว่ำหน้านะครับ แตกลงมายังเป็น 890 นะครับ นี่ครับ เห็นชัดปะเนาะครับ แตกลงมาเป็น 890 คือเก่านะครับ แตกลงมาจากนี้นะครับ แตกครึ่งลงมาเลยนะครับ 890 เอาลองเสี่ยงเบิ่งนะครับเด้อ FC ครับ เอาสำหรับคลิปนี้ก็คงจะขอยุติการถ่ายทำไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับเด้อ แต่ว่าแอดจะได้สวดมนต์ภาวนาไปอีกนะครับ จากนั้นแล้วแอดก็รีบเอาตัวเลขแนวทางฝาก FC นะครับ ส่วนการสวดมนต์ไหว้พระหรือว่านั่งภาวนาแอดจะได้นั่งต่อนะครับ สวดต่อ แต่ว่าตัวเลขแนวทางอาจจะเป็นช่วงตอนเช้าเด้อครับเด้อ อาจจะได้ลงให้ตอนเช้า เอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอยุติการถ่ายทำไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ราตรีสวัสดิ์ทุกท่านครับผม